ลูกอยู่บ้าน ใช่ อันนี้ที่เราขึ้นน่ะ เก้าร้อย กว่า อืม เขาเก้าร้อย กว่าเราอะ เก้าร้อย เจ็ดเก้ามั้ง แล้วเขาก็ ตู้แดงปะ ใช่ ราคามีห้องส่วนตัว ห้องส่วนตัวอยู่ที่หนึ่งพัน กว่าต่อคน เออ ห้อง ห้องชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง อ่ะ ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง หนึ่งพัน ห้องส่วนตัว อยู่ อยู่กันสองคน คนละหนึ่งพันกว่า แต่ว่าที่เราอยู่ก็คือ เก้าร้อย ชั้นสอง รถนอนแอร์ กลับบ้าน ใช่ กลับบ้าน ที่เราอยู่ห้องแอร์ ห้องชั้นสอง ชั้นสอง ห้องสอง อืม อันนี้คนอื่นไปไหนไม่โยอันนั้นแล้ว โยมาจัดเตียงให้แล้ว คนอื่นก็อยู่ที่เขาดิ เราก็อยู่ที่เรา อืม ก็เหมือนส่วนตัวแหละ แต่เราอะชั้นล่าง แต่ผัวชั้นบน แผ่ว เตียงบนล่างไง สามีกลับไม่กลับดิ อยู่ด้วยกันนี่ ชั้นล่างชั้นบนราคาต่างไหม ต่างค่ะ ชั้นบนมันจะถูกกว่าชั้นล่าง แต่ว่า แต่ว่าชั้นล่างอะ มัน มันนอนสบายกว่า เข้าใจปะ ทำไมนั่งด้วยกัน ก็ไม่สะดวกเลย จะอยู่แค่ตอนนอนอะ ตอนจะหลับ จะหลับโยก็ขึ้นไปดิ ก็ฟัง อย่าอึดอัดข้างบน อย่านั่งไม่สะดวก ต้องเดี๋ยว ออกปะ เพราะว่ามัน ตรงหลังคาแล้ว ส่วนชั้น ชั้นล่างมันจะโล่งหน่อยนิดนึง มัน นอนสบายกว่า แนะนำชั้นล่าง ดูรอบๆหน่อย ไม่เคยดู นั่นแหละ เออไม่มีอะไร ถึงกี่โมง สิบโมงจ้า สิบโมงเช้า สิบ สิบ อยู่รถไฟ นั่นแหละอยู่รถไฟ อยู่รถไฟ กลับบ้านแล้วใช่ ถูกต้องกลับบ้าน บ้านอยู่โกลกโกลกแหวง แหวง ลงโกลกสุไหงโกลกอ่ะ ลงโกลก อืม ลงโกลก ลงโกลก